เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
17:12 น.ตำรวจยอมรับม็อบอาชีวะหน้าเรือนจำส่อรุนแรงพร้อมจัดกำลังดูแลม็อบจตุพร 4 เมษายนย้ำการชุมนุมผิดกฎหมาย 17:21 น.ยุทธพงศ์แสดงความยินดีอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชนะคดีในศาลปกครองไม่ต้องชดใช้ 3.5 หมื่นล้านจำนำข้าว 17:40 น.กระทรวงการคลังยันฐานะการเงินการคลังไทยไม่เสี่ยงระดับหนี้แต่ 49.34% ตามกรอบกฎหมายอันดับน่าเชื่อถือยังถูกจัดในระดับมีเสถียรภาพ ล่าสุด 17:53 น.ตำรวจขอนแก่นรวบ4เกมมือปืนฆ่าโหด2ศพพร้อมคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าตัวเผยแค้นที่ฝ่ายผู้ตายเคยไล่ยิงมาก่อนด้านญาติผู้ตายฮือปิดล้อมโรงพัก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup